กรงลูก เข้ากรง บราวนี่เข้ากรงบราวนี่เข้ากรง ไปเข้ากรงลูกบราวนี่เข้ากรงลูก นี่กรงหนูอยู่นี่ลูกบราวนี่กรงอยู่นี่ครับ กรงนี้ลูกกรงนี้กรงนี้ลูกกรงนี้ลูกกรงนี้ครับบราวนี่โรยต้าไม่ใช่ลูกนี่กรงบราวนี่บราวต้าออกมาโรยต้าออกมาออกมาก่อน มาบราวนี่เข้ากรงไปบราวนี่เข้ากรงนะบราวนี่เข้ากรงนะเข้ากรงเข้ากรงโรลิต้าออกมา โรลิต้าออกมาลูกโรลิต้าออกมาโรลิต้าออกมาออกมาก่อนไม่ใช่กรงหนูลูกโรลิต้าออกมา หนูออกมาก่อน โรลิต้าออกมาก่อนมาหาแม่มามามาหาแม่ก่อนโอเคบราวนี่เข้ากรงลูกไปบราวนี่เข้ากรงบราวนี่เข้ากรงลูกไปเข้ากรงบราวนี่เข้ากรง เข้ากรงลูกบราวนี่แม่บอกให้เข้ากรงไงไปเข้ากรงไปบราวนี่ บราวนี่เข้ากรงไปบราวนี่เข้ากรงไปเข้ากรงนะบราวนี่ครับ เข้ากรงลูกเข้ากรงบราวนี่เข้ากรง เก่งมากลูก ทำไมต้องให้มาม่ามีเสียงอะลูกเก่งมากครับ โอเคครับโอเคโอเคโอเคเข้ากรงแล้วนะ